คลัสเตอร์ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่พื้นที่ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยล่าสุดนั้นพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก เก้า คนค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งจุดตรวจทางเข้าออกหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงรายนะคะ ที่พบผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก เก้า คน ทำให้มียอดสะสมขณะนี้อยู่ที่ หกสิบเอ็ด คนใน สี่ หมู่บ้าน คือบ้านเหล่าหมู่ที่ หนึ่ง บ้านแผ่นดินทองหมู่ที่ สิบสอง บ้านรักแผ่นดินหมู่ที่ สิบห้า และบ้านราชรักษาหมู่ที่ สิบเจ็ด โดยมีการตรวจพบกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง หนึ่งร้อยสาม คน ที่ต้องกักตัวตามอาการค่ะ ขณะที่ทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ออกประกาศสรุปสถานการณ์นะคะ โดยพบว่ามีเจ้าหน้าที่และผู้ป่วยหออายุรกรรมของทางโรงพยาบาลติดเชื้อเพิ่มอีก สี่สิบเจ็ด คน เป็นบุคลากรทางการแพทย์ สามสิบหก คน ผู้ป่วย ห้า คน และญาติผู้ป่วยอีก หก คน รวมกับผู้ติดเชื้อในกลุ่มเจ้าหน้าที่ครั้งแรกอีก เจ็ด คน เป็น ห้าสิบสี่ คนนะคะ โดยทางโรงพยาบาลมีการเตรียมหอผู้ป่วยแยกโรคไว้ เป็นสถานที่พักรักษาตัวสำหรับเจ้าหน้าที่ ขณะที่ภาพรวมจังหวัดเชียงรายค่ะ มียอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ คนนะคะ และมีจำนวนผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ เก้า คนค่ะ